คุณผู้ชมครับในช่วงสรรหามาเล่าในวันนี้นะครับจะพาไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับเขาเตรียมที่จะจัดงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ในปีนี้มีความพิเศษอย่างไรกันบ้าง และงานจะจัดขึ้นในวันไหนอย่างไรครับ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของพระวินัยสาธรครับเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเจ้าอาวาสวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงและอีกหนึ่งท่านนะครับท่านสนามกรวงครับรองประธานกรรมการวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงทั้งสองท่านอยู่ในรายการกันแล้วนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
ก่อนอื่นครับถามพระอาจารย์ก่อนเลยฮะปีนี้เป็นไงบ้างครับเราเตรียมการจัดงานวันที่เท่าไหร่อย่างไรกันบ้าง
ปีนี้ก็ถือว่าจัดงานเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์
กุมภาครับผม
ถือว่าเป็น ปีสำคัญก็ถือว่ากรณีเขาเรียกว่าเป็งพุทธ ซึ่งวันสุดท้ายจะเป็นวันมาฆบูชา
ครับผม
ซึ่งเป็นปีพิเศษของในภาคเหนือที่จะ
ครับ
จัดให้มีเรื่องของการทำบุญแล้วก็ถือว่าใครมาได้ไหว้นมัสการพระแท่นก็จะเป็นมงคลยิ่งเจริญพร
ครับ โอ้ก็คือเป็นการกำหนดวันและก็เชื่อมโยงกับวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนาพอดีเลย
เจริญพร
ครับผมแล้วในปีนี้แหละครับถามทางด้านของท่านรองประธานกันบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
มีความพิเศษอย่างไรกับงานที่จัดเกิดขึ้น
กิจกรรม พิเศษพิเศษก็ มีมากขึ้นนะครับกว่าปีที่แล้ว อย่างเช่นการ ประกวดพระเครื่อง นะครับพระประจำจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
นะครับแล้วก็มี ลานธรรมลานเทศลานธรรมเป็นการเทศ มหาชาติ13 กัน
ครับ
นะครับที่ ลานหน้าพระวิหารหลวงวัดพระแท่นศิลาอาสน์ นะครับ แล้วก็มีการประกวดขนมจีน นะครับอีกหลายๆอย่างนะครับ
ทำไมต้องเป็นขนมจีนนะฮะเพราะเป็นอาหารขึ้นชื่อหรือเป็นอาหารพื้นถิ่นของแถวนั้น
เป็นอาหารประจำถิ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์โดยเฉพาะลับแลนะฮะ
อ๋อครับ
จะในงานนี้จะมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณได้เคยปรารภไว้ว่า ขนมจีน100 ล้าน
โอ้
เยอะมากครับเยอะมากแล้วก็เป็นร้าน
อ๋อคือ ภายในงานแห่งนี้เนี่ยไฮไลท์ของเขาเลยก็คือจะเป็นการรวบรวมใช่ไหมฮะร้านขนมจีนคือบอกว่า
ครับ
เจริญพร
เป็นร้อยล้านเลยที่จะมารวบรวมกันไว้
ครับ
ภายในงานแห่งนี้โอ้โหแบบเข้าไปแล้วก็คือเลือกได้เลยว่าจะรับประทานเอ๊ะแล้วส่วนใหญ่แบบนี้ขนมจีนส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเขาจะมีน้ำยาหรืออะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของที่แบบมาที่งานที่เนี่ยฮะแล้วจะต้องชิม
ครับใช่ เป็นน้ำยาปลาช่อนนะ
อ๋อ
น้ำยาปลาช่อนบึงไม้
ครับ
ที่อำเภอลับแลเนี่ยจะมีหนองน้ำที่เป็นหนองน้ำสาธารณะนะฮะ เขาเรียกบึงไม้
ครับ
ปลาที่บึงไม้นี่อร่อยมากครับ
โอ้
ก็จะเป็นปลาช่อนที่เอามาทำน้ำยา
ต้องไปนะน้ำยาปลาช่อนนะฮะของลับแล
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ค่ะ แล้วนอกจากขนมจีนปลาช่อนนะคะภายในงานมีสินค้าอะไรหรือผลิตภัณฑ์อะไรมาจัดจำหน่ายให้กับคนที่อยากไปเที่ยวบ้างคะ
โอ้อันนี้เยอะมากเลยครับเรียกว่าเหมือนเป็นตลาดสดแล้วก็ตลาดแห้งจะมีทั้ง
ครับ
พืชผักผลไม้ แล้วก็มีอาหารแห้งต่างๆนะครับ
ค่ะ
มีที่ขึ้นชื่อเลยก็ข้าวเกรียบว่าว
อื
อืม
นะครับข้าวเกรียบว่าว
ม
ครับอ่ะเนี่ย
ซึ่ง
ตอนนี้เราเอามาด้วยนะวันนี้เราเอามาด้วยนะครับเดี๋ยว
เอามาด้วยครับ ครับ
อืม
เราจะให้ดูกันนะให้ดูกันเลยว่าวันนี้ที่เอามานี่อันนี้คือข้าวเกรียบว่าวใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
นี่นะฮะอันนี้คือข้าวเกรียบว่าวอันนี้คือแบบพร้อมรับประทานใช่
แล้ว
ได้เลยนะครับปิ้งมาเรียบร้อยแล้วครับ
ไหมครับ ปิ้งมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดใครแบบอยากไปสัมผัสมนต์เสน่ห์อยากไปปิ้งเองเนี่ย
ไปปิ้งเองเลย ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหม
อ่
ได้เลยค
ครับ
า
รับ
มีบริการปิ้งเองด้วยใครที่สนใจก็
นะฮะอันนี้ อ่า
ครับ
อืม
สามารถไปขอติดต่อขอปิ้งเองเพราะว่าเชื่อว่าพอปิ้งเองแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่ารสชาติข้าวเกรียบว่าวเนี่ยอาจจะอร่อยกว่า
ได้ โอ้โหได้อรรถรสเลยฮะ
อืม
ใช่เพราะว่าเราทำด้วยฝีมือของตัวเองนั่นเอง
เดี๋ยวดู
ครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องเลยนะฮะจากเมื่อสักครู่นี้นะอันนี้เป็นลักษณะอะไรเอ่ย
อันนี้คือประยุกต์จากข้าวเกรียบว่าวเพื่อให้ทานง่ายเพราะว่า
ครับ โอ้
ข้าวเกรียบว่าวเดิมเนี่ย มีแผ่นใหญ่
ครับครับ
ครับ
แผ่นใหญ่การถือการ
ครับ
บางทีเอากลับบ้านเนี่ยมันจะไม่สะดวกมันจะแตกง่าย
ครับ อืม
ก็เลยทางมีการพัฒนาขึ้น
อ๋อครับผม
ก็ของทำช่วงยั้งซึ่งมาดัดแปลงให้เป็นสามเหลี่ยม
ครับ
แล้วก็ทอดแล้วก็เป็นลักษณะนี้เจริญพร
อ๋อครับผมก็ให้รับประทานพกพาง่ายมากยิ่ง
อืม
ครับ
ใช่
ขึ้นด้วยเนาะ
ใช่
นะครับแล้วก็ข้างๆกันเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่เป็นข้าวเกรียบว่าวมีการดัดแปลงเรียบร้อยแล้วผมเห็นอีกลักษณะหนึ่งที่เป็นมัดๆนะฮะที่เป็นมัดๆใช้เป็นเหมือนแบบเป็นลูกๆแล้วมัดรวมกันเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวให้กล้องจับไปนะครับ
อืม
อ๋อ
ถ้าเกิดเห็นในข้างๆกันเลยนะครับข้างบนเนี่ยนะครับผม
อืม
พุทรากวนครับ
เป็นพุทรากวนแล้วทำไมต้องทำเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ <laughs> มันทานง่ายอะครับ
ก็
อ๋อ
ทานง่ายทำเป็นลูกๆเป็นก้อนๆเล็กๆอะฮะ
คำ อืม
ครับ
เนี่ย
เรียกว่าหนึ่งลูกก็ทานได้หนึ่งคำ
ครับ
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 พอดีอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
อืม
สะดวกต่อการ
สะดวก คือ
หิ้วขนย้ายหิ้วกลับ
ได้
แล้ว
บ้านด้วยอย่างนี้ใช่
ครับ
และอีก
ไหมคะ
แล้วก็
อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นมนต์เสน่ห์และคือคนที่ไปที่งานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์เนี่ยเขาจะไปซื้อกันคือพวกหอมกระเทียม
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นที่งานนี้
คือมีครบอะมีครบเลยครับ
คือ คือ
นะฮะ
คือเป็นแหล่ง
อืม
แหล่งหอมกระเทียม
ครับ
ที่ถือว่ามาตรฐาน
อืม
แล้วก็ถือว่าที่เห็นหอมใหญ่ที่ ในจอเนี่ย
ครับครับ
ก็คือจากบ้านโคกซึ่งพัฒนาเป็น
อ่า
ผลที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ ทางลับแลจริงๆก็มีของหอมซึ่งมีชื่อ
ครับ
มาเพราะว่าหลังจากเกี่ยวข้าว แล้วก็จะมาทำเขาเรียกนาหอม
อืม ครับครับ
นาหอมกระเทียม
ปลูก ครับปลูกหอมแดง
เจริญ
ก็คือถือว่าเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพใน
หอมแดง
ใช่ครับ
พื้นที่ด้วยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งงานครับที่ผลผลิตที่มีคุณภาพแบบนี้เนี่ยก็จะนำมาขายนำมารวมกันไว้ไปที่งานแห่งนี้ที่เดียวเนี่ยท่านสามารถได้ช้อป
ครับ ใช่ ครับ
อืม
ปิ้งเนาะ
ใช่ได้ครบเลยครับ
ผลผลิตที่มีคุณภาพครบๆเลยเติม
ครับ
ว่า
ของเข้าครัวได้
ใช่
แล้ว
คือเมื่อก่อนในอดีตนี่น่าจะเอามาแลกกัน
อ๋อ
อืม
เอาหอมมาแลก
อ๋อ
แล้วก็
ผลไม้เอาพริกแห้งมาแลก
ครับ
อืม
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะแลกเปลี่ยนกันแต่ปัจจุบันต้องใช้เงินซื้อ
ครับ ครับ
อืม
อืมครับ
ครับ
อืม
พระอาจารย์ครับผมอยากจะทราบครับว่าเพราะอะไรครับว่างานที่เนี่ยถึงเป็นสิ่งที่คนทั้งในจังหวัดอุตรดิตถ์และรอบข้างรอคอยกันเหลือเกินในแต่ละปี
คือเป็นเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งว่างานพระแท่นเนี่ยจะไม่เน้นเรื่องมรสพ
อืม
จะเป็นการไหว้พระซื้อของ
ครับครับ
แล้วก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่เขาเรียกซูเปอร์โอท็อปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อืม ครับ
ถือว่ามีทุกอย่างเขาบอกมีของที่มาค้าขาย ซึ่งเป็นเรื่องของการที่ญาติโยมที่ได้มาไม่ใช่เฉพาะแค่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
ครับ
โดยเฉพาะที่ ผู้ที่ศรัทธา แล้วก็ที่มานมัสการพระแท่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งใครได้มาครบ3ครั้งจะได้ ขึ้นสวรรค์ตามคติ
โอ้นี่เป็นความเชื่อ
ความเชื่อของ
เนาะ
ความเชื่อ
แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นที่ประทับนั่ง ตามตำนานหรือตามประวัติแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ของที่ตั้งสัจจาธิษฐานของพระ
ครับ
โพธิสัตว์ที่จะมาสร้างบารมีเพื่อเป็นพุทธเจ้า
อืม
ก็เลยใครที่มาอธิษฐานเนี่ยเขาบอกมาอธิษฐานที่พระแท่นจะได้ ขึ้นสูงแล้วก็ได้ รับตำแหน่ง
อืมอืม
สูงขึ้น
ครับ
อย่างเมื่อวานนี้ก็ท่านนายอำเภอ ที่ลับแลเนี่ย ก็จัดงานเรียบร้อย ก็มีชื่อ ย้ายไปเป็นปลัด
อ๋อเนี่ยครับคุณผู้
อ๋อ
จังหวัดสุโขทัยจะ
ชมครับ เป็นความเชื่อนะในความศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยที่ต้องการในเรื่องของหน้าที่การงานให้มีความเจริญตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นนะครับถือโอกาสงานนี้ไปกราบนมัสการได้นะครับเพราะว่าทราบว่าในกิจกรรมนั้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งในส่วนของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาศิลปะวัฒนธรรมไทยและการท่องเที่ยวด้วยอย่างในเรื่องของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ได้ ก็ถือว่าเป็นวัน ช่วงเทศ สัปดาห์วันมาฆบูชา
อืม
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายจะเป็นวันมาฆบูชาซึ่งกำหนดงานก็ถือว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นบุญเดือน3เนี่ยซึ่งจัดพร้อมกันทั้งวัด ใหญ่พุทธราช วัดพระแท่นศิลาอาสน์และก็วัด หนองวงที่สุโขทัยหลวงพ่อสองพี่น้องเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ ครับ
แต่อดีต มาก็ถือว่าเป็นการที่เราทุกคนที่ ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นตารุ่นยาย
ครับ
ก็ถือว่าใคร มาก็คือตั้งใจมาแม้กระทั่ง อาตมาเองเนี่ยได้ยินตั้งแต่สมัย เป็นเด็ก
อืม
ปู่ย่าตายายซึ่งอยู่สมุทรสาคร
ครับ
เนาะก็เลยว่าจะไปไหว้นมัสการพระแท่นเนี่ยนั่งรถไฟ
อืมอืม
มาลงพิษณุโลก
ครับ
แล้วก็ไปไหว้พระแท่น
ครับ
แล้วก็ถือว่าแล้วก็ไปหนองวง
อืม
ก็ถือว่าเป็นสายบุญเส้นสายเขาเรียกว่า ด้านวัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราทุกคนก็ถือว่าการที่ปัจจุบันก็เลยมีการเรื่องกิจกรรมเรื่องของการเทศมหาชาติ
อืม
ทุกวัน
อ๋อครับ
ก็ถือว่า เทศทำนอง
ครับครับ
วันนี้ก็จะมี วันที่7นี้ก็จะมี พระครู ราชัน
ครับครับ
ก็จะไปเทศ
อืม
กันมัทรี
ครับผม
<laughs> ก็ถือว่า ในระหว่างก่อนแล้วก็จะมีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
อาเป็นไงบ้างครับในเรื่องนี้
แล้วก็เรื่องการมีการ แสดง
ครับ
ทุกวันวันละ2 ชุดเนี่ย
นี่นะฮะที่เห็นภาพเนี่ยนะครับคือศิลปะวัฒนธรรมก็คือมีในเรื่องของการสวมใส่ชุดด้วยเนาะ
จะมีการรำ ใช่
ครับ
ชุดพื้นเมืองนะครับก็จะมาแสดงกันในงานแห่งนี้ด้วย
เป็นเมือง
แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษว่าปีในหลวง ถือว่าครบ72พรรษา แล้วก็
ครับ
มีการรำถวายเป็นพุทธบูชาและก็เป็นการถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่10 ก็
อืม
1,500 คนมา
โอ้
ครับ
ในวันเปิดงาน
วันเปิดงานคือวันที่
วันที่ 30
สาม
30 เลย
ที่ผ่านมา
ช่วงประมาณ
ก็ตั้งมีขบวน วัฒนธรรมเนี่ย9อำเภอ
ครับ
ซึ่งทางจังหวัดได้จัดให้ทั้ง
นี่นะฮะ
ทุกอำเภอ
โอ้โฮอลังการ
มาแล้วก็ในอำเภอลับแลเนี่ย
ครับ
7ตำบล
โอ้นี่นะครับตามภาพที่เห็นอยู่เลยนะ
มาแล้วก็ เจริญพรก็
อลังการมากนะครับ
มีถือว่าเป็นสืบสานเขาเรียกวัดพระแท่นก็ถือว่าเป็นอยู่ที่ว่าภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ครับ ครับผม
ก็เลยติดต่อระหว่างเรื่องของการสามวัฒนธรรม ล้านนาล้านช้างสุโขทัยหรือไทยภาคกลาง
อืมๆๆ โอ้ก็คือล้านนาล้านช้างสุโขทัยเป็นการผสมผสานศิลปวัฒนธรรมนั่นเอง
สุโขทัยเจริญพร เจริญพร
สามวัฒนธรรม
ครับ อืม
แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือนางรำเนี่ย
ครับผม ครับ
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 1,100 ท่านนะ
ครับ
ค่ะ
100 ปีนี้เป็น
อืม
1,500 คือเพิ่มขึ้นทุกปี
เยอะมาก อ้อ
อืม
เกิดจากความศรัทธา
พลังศรัทธาของคนในพื้นที่เนาะเป็นพลังศรัทธาแล้วก็เป็นพลังของความสามัคคีของคนจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับที่มีความศรัทธาในพระแท่นเนี่ยเขาก็มา
ใช่ ครับ ครับ ครับ
อืม
รวมตัวกันเนาะเหมือนเป็นการรำถวาย
ครับ
ใช่เป็นถวายพุทธเป็นพุทธบูชา
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่า ไม่ได้จ้าง
อืมๆๆครับ
ถือว่ามาด้วยศรัทธา วันนั้นทุกคน ทางอำเภอและก็จังหวัดเปิดรับสมัครก็เกินทุกปี
อืม
นะจัดมา5
ครับ
ปีแล้ว
ครับครับ
ก็ถือว่ามาเพิ่มมาเรื่อยๆ
อืม
เพราะนั้นก็ทดสอบเรื่องของศรัทธาเจริญพร
ครับผมอาครับผมก็
นางรำทุกคนก็มาด้วยความศรัทธา
น่าสนใจ
ครับมา
อืม
นะคะแล้วในงานนี้ค่ะมีการช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการได้มากน้อยแค่ไหนคะ อ่าเดี๋ยวถามท่านรองประธานนะคะ
นั่น
ครับก็ เกษตรกรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ได้นำ ว่า อะไรนะฮะ
มี
สินค้า
สินค้าแนะนำอะไรมาจำหน่ายใน
ค่ะ มีการช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการได้มากน้อยแค่ไหนคะในงานนี้
ก็ทำให้มีการใช้จ่ายมีรายได้มีอะไรได้ หมุนเวียนเข้ามานะครับจากการซื้อข้าวขายของ
ครับ อืม
สินค้าที่นำมาขายก็จะเป็นวัตถุดิบที่มีในพื้นที่นะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
มีข้าวสารมีอะไรต่างๆมีพริกแห้งมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็
นี่นะฮะ
ก็
นำมาจำหน่าย
เดี๋ยวให้ดูอี
ถึง
ครับ
กรอบหนึ่งแล้วกันนะครับให้ท่านบรรยายได้เลยนะอ่ะอันนี้เป็นในถุงนี่อะไรฮะเนี่ยในถุงเนี่ยฮะเนี่ยที่เห็น
ครับ
ถุง
อยู่ข้างๆหอมกระเทียมนะครับ
ถุงถุง
เป็น
ถุง
น้ำอ้อยฮะน้ำอ้อยนี่จะเป็นงบเป็นแว่นๆก็
น้ำอ้อย
เขาเรียก
มีแต่นี่เป็นแท่งๆ
อ๋อ
<laughs> เป็นกลม
ที่เห็นสีเขียวๆ
ครับ
ๆครับ
สีเขียวๆก็จะเป็นเขาเรียกข้าวแคบ
ข้าวแคบ
ข้าวแคบ
แคบ
ของลับแลเนี่ยจะมี
ข้าวแคบผสมงา
ครับผม
อ่
ครับ
ครับผม
า
เดี๋ยว
นี่นะฮะข้าวแคบผสมงาต่างๆนะให้เป็นสีเขียวสี
มี ครับ
ส้มๆเหลืองๆนี่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะไปอุด
ข้าวแคบ
นี่
ต้องซื้อ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะเป็นอาหารพิเศษแล้วก็อาหารประจำถิ่น
ครับ อ่า
สมัยก่อนนี่เขาเรียกอันนี้ก็สุกแล้วนะ
ครับผม
สามารถทานได้เลยแล้ว
ครับ
อ่าครับ
ก็ ข้าวพันผักเนี่ยก็ที่เราได้ยินก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เอาแผ่นเนี้ยไปพันหมี่ก็เลยเป็น
ครับ อืม ข้าวพันผัก
ข้าวพันหมี่
ข้าวพันหมี่นี่นะฮะนี่ก็มีนี่นะฮะข้าวพันหมี่นี่ข้างหน้านี่นะครับนี่
ข้าวพันนะที่ สีแดงๆข้างล่าง
ครับ
วางไว้อยู่นะฮะแล้วก็น้ำพริกอะไรครับเนี่ย
ก็จะเข้า
มีน้ำพริกด้วยใช่ไหม
น้ำ
อ่
ไม่ใช่
พุทรากวน
เป็นอะไรฮะ อ๋อเป็นพุทรากวน
ปลูก
อันนี้เป็น
อ๋อเป็นพุทรากวนคือมีหลายแพ็กเกจ
กวด
โอ้นี้พิเศษเลยนะครับ
ยังไงบ้างฮะ
เป็นพุทราแขวนบาตร
กวน
อ๋อเป็นยังไงครับ
กวนเมื่อวานเอง
ครับครับ
เมื่อวานนี้เลย
ครับ
ใช่
โอ้
เป็นต้นพุทราที่อยู่คู่กับองค์พระแท่นศิลาอาสน์มานานมากเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็จะออกผลตอนช่ว
ช่วงงาน
งระหว่างงานเนี่ย
โอ้ครับผม
แต่แล้วก็ดกมากแล้วก็มีต้นเดียวบริเวณที่เขต
ครับ
ของพระแท่นตรง
อืม
แล้วก็นำผลนั้นมารวบรวมแล้วก็
ครับ
เอามากวนแล้วก็ให้เป็นเหมือนกวนข้าวทิพย์เมื่อวานท่านผู้ว่าก็ไปเป็นประธาน
อืม อ๋อครับ ครับผม
กวนแล้วก็หัวหน้าส่วนไปร่วม
ครับนอกจากอาหารการกินแล้วนะครับก็ยังมีนะฮะอย่างย่ามนะครับ
กวนซึ่ง
ครับ
ลวดลายเป็นผ้าพื้นถิ่นด้วยใช่ไหมครับก็
เป็นผ้าทอในพื้นที่ครับ
ลับแล
ของลับแล
ของลับแล
ครับ
ก็มาจัดจำหน่ายด้วยนะครับ
และ
นะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายในช่วงนี้นะฮะให้ พระอาจารย์ได้เรียนเชิญคุณผู้ชมครับไปได้ท่องเที่ยวไปนมัสการที่พระแท่นกันครับ
ก็เจริญพร ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เดือน3แล้วก็ถือว่าเป็นบุญประเพณีซึ่งถือว่าภาคเหนือ ก็เป็น งานหนึ่งที่เป็นงานระดับจังหวัดแล้วก็ถือว่าระดับประเทศก็ได้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า ในการที่เราได้ไป นมัสการพระแท่นก็ถือว่าเป็นมงคลยิ่งและปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ ในส่วนของปีถือว่าเป็งพุทธก็ถือว่าเป็นปีที่ตักบาตรเที่ยงคืน ซึ่งเรียกตักบาตรพระอุปคุตซึ่งภาคเหนือเราก็ถือว่าในช่วงเป็งพุธเนี่ยก็จะมีตักบาตรเที่ยงคืน
ครับ ครับ ครับผม
เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นก็ขอเชิญชวนญาติโยมแล้วก็ในวันมาฆบูชาก็จะมีตักบาตรพระร้อยช่วงเช้าแล้วก็จะช่วงภาคค่ำก็จะมี
ครับ
เวียนเทียนญาติโยมที่มาแล้วก็มีการหล่อ รูปเหมือนของพระเดชพระคุณพระครูรัตนธรรมโสพล
ครับ
ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของอาตมา
ครับ
ก็จะหล่อในวันที่10 ก็ขอญาติโยมแล้วก็ที่ได้ชม
อืม
ไปเที่ยวชมแล้วก็ไปนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ซึ่งเป็นของคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ถือว่าเป็นตราจังหวัดของอุตรดิตถ์
ครับ อืม
ใช้มณฑปพระแท่นศิลาอาสน์เป็นตราจังหวัดก็ขออนุโมทนาแล้วก็ถ้าใครได้ไปก็ขอถือว่าบุญใหญ่
ครับ ครับผม
ครั้งนี้หรือในทุกๆปีก็จะมีจัด
ครับ ครับผม
ในส่วนของ หลากหลาย
ครับ
เรื่องกิจกรรมด้าน
ครับ
ศาสนาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของประเพณีซึ่งอยากจะให้อนุรักษ์ไว้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นส่วนหนึ่งที่ให้
ครับ ครับ อา ครับผม ครับ
เกิดความเป็นมงคลที่กับผู้ที่ได้ไปนมัสการขอเจริญพร
ครับผม ครับวันนี้ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าในความเมตตากับทางรายการของเรานะครับที่ได้มาบอกกล่าวงานบุญในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงกันแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่านะครับขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ